สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันว่างๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็เดินทางนะครับไปบรรยายในหลายๆที่นะครับ แล้วก็คำถามที่พบบ่อยมากที่สุดณตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ จะเลือกพรรคไหนพรรคไหนจะได้เป็นรัฐบาล ใครจะได้เป็นนายกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของใกล้เลือกตั้งนะครับ ผมก็จะโดนคำถามพวกนี้บ่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับเป็น เรื่องนะครับที่คนเป็นวิทยากรต้องเลี่ยงนะครับ ต้องเลี่ยงที่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของศาสนา เกี่ยวกับเรื่องกับสถาบันนะครับ แต่นะครับในการเป็นบรรยายได้หลายครั้งเนี่ยนะครับ ผมนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และผมก็มักพูดเสมอว่าเวลาเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ความขัดแย้งในองค์กรเนี่ยนะครับ วิธีที่ดีสุดแก้ปัญหาคือการหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะครับ เขาก็จะถามว่าเอ้าในภาพปัจจุบันเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย นะครับ ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขัดแย้งนะครับ หรือฝ่ายที่ไม่ได้ขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่พอมานั่งพูดคุยกัน เกิดปัญหาทุกทีนะครับ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้น ครั้งนี้ผมขอพูดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องของการสื่อสารกับการเมืองแล้วกันนะครับ เราดูง่ายๆนะครับ แบบเบสิกเลยนะครับ เป็นทฤษฎีนะครับ ผู้ส่งสารกับผู้รับสารนะครับ มันมีผู้ส่งกับผู้รับเหมือนเบสิกปกตินะครับ ตามที่ผมสอนเลยก็มีข่าวสารนะครับ เรื่อง ที่เราพูดคุยกันนะครับ แล้วก็มีช่องทางส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการพูดคุยนะครับ ในปัจจุบันก็จะมีเนี่ยเรื่องของออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากนะครับ ตอนนี้มีทั้งข่าวเฟกนะครับ ข่าวไม่จริงข่าวปลอมเต็มไปหมดเลยนั้นเราต้องเลือกที่จะเสพข่าวนะครับ เฉพาะข่าวที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นข่าวจริงนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับผู้รับสารเนี่ยจะมีเรื่องของการตีความด้วยนะครับ หลังจากที่ผู้ส่งส่งมาแล้วเนี่ยนะครับ ผู้รับสารตีความเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า หรือตีความตามเหตุผลหรือเปล่านะครับ หลังจากตีความเสร็จปุ๊บก็มีเรื่องของปฏิกิริยาตอบสนองนะครับ กับความเข้าใจตรงนั้น ผู้ส่งสาร ส่งไปที่ผู้รับสารเข้าใจไหมก็มีปฏิกิริยาตอบสนองนะครับ มีการถามตอบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ที่ผมเพิ่มขึ้นคือผู้ส่งสารเนี่ยได้หลายครั้งนะครับ คนที่พูดเนี่ยบางทีนะครับ มันจะมีเรื่องของเจตนาการการส่งการส่งข้อความด้วยการพูดด้วย หรือเจตนาที่ต้องการสื่อสารนะครับ เจตนาดีหรือเจตนาไม่ดีนะครับ แล้วผมก็มักจะพูดเสมอว่าในการที่เป็นผู้ส่งสารหรือผู้รับสารเนี่ยเราต่างฝ่ายต่างสลับเป็นผู้ส่งผู้รับสารในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วตอนนี้ เรามาพูด เข้าประเด็นหน่อยนะครับจากที่คนถามว่าทุกวันนี้นะครับเห็นสังคมข้างนอกนะครับหรือสังคมการเมืองนะครับมีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วตัวผมบอกว่าวิธีที่ดีสุดคือการพูดคุยแต่การพูดคุยแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นการโจมตีกันมากกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็อธิบายง่ายๆนะครับง่ายๆเลยนะครับ มันก็ยังเป็นเบสิกอยู่การพูดคุยเราสังเกตนะครับ ระหว่างผู้ส่งกับผู้รับ นะครับในรูปแบบข้างนอกนะครับผมว่ามันไม่ใช่รูปแบบของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับตามเหตุผลนะครับแต่รูปแบบข้างนอกที่เราเห็นตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายการเมืองง่ายๆเลยยกง่ายๆฝ่ายการเมืองก็ได้นะครับมันไม่ใช่เป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมันเป็นการโต้วาทีมากกว่า นะครับทำไมผมถึงพูดเรื่องของการโต้วาทีนะครับลองคิดดูนะครับ เอ่อเวลาคนส่งสารสมมติคนส่งสารคือคนที่อธิบายเหตุผล คนรับสารคือคนที่ฟังเหตุผลที่ผู้ส่งสารกำลังอธิบายให้ฟังนะครับแต่ผู้รับสาร ไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังเหตุผลคืออาจจะฟังแต่ไม่ได้คิดตามเหตุผลที่ผู้ส่งต้องการที่จะสื่อ เข้าใจไหมครับ เออก็คือฟังแต่ไม่ได้คิดตามแต่กลายเป็นว่าคอยไปจับผิดคำพูดของคนที่ส่งสารหรือคนที่อธิบายเหตุผล พอมีคำพูดผิดขึ้นมานิดนึงแล้วประเด็นนั่นแหละครับก็จะจับประเด็นที่เขาพูดผิดนี่แหละครับ มาโจมตีนะครับผมเลยบอกว่า ในทุกวันนี้ภาพรวมของการเมืองนะครับหรือการสื่อสารส่วนใหญ่เนี่ย ในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ได้ฟังด้วยเหตุผลแล้วนะครับมันเป็นการฟังอธิบายแต่คอยที่จะจับผิดคำพูดในแต่ละ wording แล้วก็นำคำพูด wording นั้นแหละฮะมาโจมตีกลับนะครับนี่แหละฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าความขัดแย้งไม่หายสักทีนะครับวิธีที่ดีสุดคือมันต้องเปลี่ยนรูปแบบนะครับก็คือมันต้องเปิดใจ รับฟัง แล้วก็คิดตามเหตุตามผลตามหลักฐาน ที่มี ไม่ใช่จะคอยจับผิดคำพูดที่เขาพูดผิดแล้วก็นำไปโจมตีนะครับแต่ภาพรวมทุกวันนี้มันยังเป็นลักษณะของการโต้วาทีอยู่นะครับมันก็เลยสงบศึกไม่ได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านใดชอบนะครับก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม